สวัสดีครับ วันนี้พามาเอารถเทรลเลอร์กลับบ้านให้เพิ่นครับ มาเป็นคนขับรถแมคโครครับ หนึ่งวัน ฝนตกถนนลื่น น้ำมันกระเบิดคาดกระเบิดครับพี่น้อง แบตกระบ่มี กระตุกกระบ่ได้ครับ เอากลับวิธีนี้แล้วเฮา เนี่ย สร้างอุยเป็นคนขับรถแมคโครครับ คิดบ่ออกบอกว่าถือช่างอุ้ยช่วยได้ ที่นี่บ้านหนองกระทุง ตำบลเบิด อำเภอรัตนบุรี สุรินทร์ครับ เมื่อนี้ราคาขับรถราคา สามล้าน แต่ว่าเฮ็ดงานอยู่น้ำทงครับพี่น้อง ครับบ่เก่งครับ เอาแค่พอเอารถเพิ่นออกได้ครับ <laughs> งูงูปลาปลาไปก่อน ขณะนี้เวลา บ่ายสองแล้วนะ ช่วงก็เริ่มห้องเลยครับ ฝนตกบ่เนาะ ทุกเสียงทุกสายที่รับชมครับ ฝนตกบ่ทั้งบ้าน เขางามบ่ปีนี้ เบิ่งครับ โล่งคักเลย ใส่ถือวิธีบ่เนาะนี่ รถแมคโครป่ะนี่ ถ้าเอาดันแบบนี้ระบบตัวเดินจะมีปัญหาไหมครับ มันก็ระยะทางมันยาวเนาะพี่น้องเนาะ ดันดากไปเลย ที่แรกว่าสิอยู่กระตุกแล้วครับ มันทางมันมืน บ่ได้ เบิ่งคน พอปลา ไว เล่นขี้โคลนไปเลยพอปลา ฝนตกแล้วครับ เริ่มลงเม็ดอีกแล้ว มาเบิ่งปลาเล่นน้ำครับ เห็นบ่ ปลาเล่นน้ำ ดินเหนียวออกง่ายสิเหรอครับ ฝนตกมามันมึน ฝนตกมาแล้วมันมึน คลิปนี้ว่าซุกดากรถไมคโครอย่างเดียว <laughs> สร้างอุ้ยกันนั่งอยู่ทั้งห้องโดยสารครับ เป็นพลขับมาเนี่ย พลขับรถแมคโคร เอาสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ สิฮอดทางแล้วครับผม สิฮอดทางที่มันบ่มื่นแล้ว เดี๋ยวสิ ลองกระตุกรถเบิ่งอีกเทื่อนึงครับ ปัญหามันกระตุกติดเพราะว่ามันออกจากทางดินเหนียวมาหลายๆแล้ว สำนีก่อนเนาะครับเนาะ สวัสดีครับ